ตัดหญ้าเสร็จเผอิญคิวเขาว่างนี
เต็มเหนียวไปเลยพี่
พอพอได้คิวใช่ไหมคิวเขาว่างว่าเมื่อวานฝนตกหนัก
เต็มที่ไปเลยเธอ จริงจังพอใจใส่ให้เต็มพิกัดไม่ต้องประหยัดนะให้เยินเยอะอย่าไปมัวอ้อมมือหรืออ้อมมือเธออย่าทำยึกยัก
วันนี้ก็เลยได้คิวพิเศษมา อืม นี่ ปรับพื้นที่ ปรับพื้นที่ อันนี้ได้ไปสิบ
จะรัก ใคร
อ่าสิบเอ็ดคันรถแล้ว ไอ้ตัดต้นไอ้กิ่งมะม่วงทอนออกเพราะว่ามุดใต้ข้างใต้
บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ
รถเข้าไม่ได้
บอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนี
อ่าต้นมะม่วงก็เหลืออยู่ครึ่งครึ่งต้น ปรับพื้นที่
เต็มเหนียวไปเลยพี่
ทางโน้นก็จะอ่า
เต็มที่ไปเลยเธอ
สูงประมาณสามเออสองบล็อก
ลังเลทำไมใส่ให้ดังระเบิดให้เต็มแรงเกิดเลยดีไหม
ทางเนี้ยบล็อกมันต่ำกว่าก็จะสามบล็อก ก็เรือเรือ รั้วก็เหลือประมาณสักเมตร
อย่ามัวเกรงใจกันสร้างสรรค์ไปใจอย่าทำยึกยักจะรัก
เมตรกว่า เมตรสิบเมตรยี่สิบนี่แหละ อีกหน่อยคงต้องต่อต่อรั้วขึ้นมารั้วระแนงอ่ะ
เชิ ญ บอกกันดังๆใจดวงนี้มีเพียงเธอ
เรียบร้อย คิวพิเศษ
บอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอ